ตัว high สามแสนสามแสนก็จะเป็นรองเท้า
โอ้โห ห้าสิบคู่ทั่วโลก
ห้าสิบคู่ทั่วโลก
เท่านั้น
Anti Social ยี่สิบสี่ คู่ทั่วโลก แล้วก็เก็บแบบ limited จริงๆ
ไฮมากแค่ผมเช็ดเท้าก็มาแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะเรามาทำตามสัญญาจากที่เราให้กันไว้ใน อี พี ที่แล้ว เราจะมาบุกบ้านใหม่ของป๊อกเพื่อนผมนะฮะ ซึ่งความพิเศษของบ้านนี้ก็คือเขาเรียกเป็นห้องวาวอ่ะ เป็นเหมือนแบบห้องเซฟที่แบบเก็บรองเท้า sneaker rare ๆเป็นร้อยร้อยคู่อ่ะ และบ้านหลังนี้ก็จะมีพวก street art นะฮะ เคยเห็นสเก็ตบอร์ดมูราคามิไหมของแท้ทั้งหมดเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่าบ้านนี้เสร็จแล้วเป็นยังไงเจ๋งแค่ไหน วันนี้ได้รู้กันแน่นอนครับไป โอเค กลับมาเจอกับป๊อปอีกครั้งนะครับผม วันนี้มาลุยกันที่บ้านใหม่ของป๊อปนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะไปลุยกันเป็นห้องที่เป็นเหมือนคล้ายเป็นเซฟรองเท้านะ
ใช่
เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้มาที่นี่นะครับผม จะเป็นไงเราไปดูกัน ไฮมากแค่ผมเช็ดเท้าก็มาแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห นี่นี่ที่ผมพูดถึงนะฮะสเก็ตบอร์ดมุราคามิ อันนี้คือมุราคามิทั้งหมดเลย
ใช่ครับเป็นมูราคามิทั้งหมดขายใน
ทั้งหมดเลย
ComplexCon เท่านั้นด้วย
ComplexCon อันนี้มีอะไรบ้างครับ อันนี้
ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาของ Calls มีของ Fragment แล้วก็ของมูราคามินี่แหละครับวางโชว์ไว้
อ๋อ แล้วมีอะไรครับ มีอะไรเจ๋งๆไหมครับ
พวก artist toy ที่ผมชอบเป็นข้างล่างก็คือจะเป็นพวก Pharrell หนังสือนี้ก็คือเป็นหนังสือที่มีลายเซ็น Pharrell มาด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็คือว่าจะเก็บพวกที่ชอบก็คือแบบเป็นพวกชอบ Marvel Calls Bleach อะไรอย่างเงี้ยครับ พวก Verse ไม่แน่ใจรู้จักกันหรือเปล่า และส่วนนั้นก็คือว่าเป็นของเล่นของ Verdy ครับ Girls Don't Cry ก็ค่อนข้าง
ครับผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่งครับ เอาขึ้นไปไว้บนนั้นเนี่ย มีวิธียังไงขึ้นไปไว้บนนั้น
เราต้องตั้งนั่งร้าน
ตั้งแล้วก็ขึ้นไป
ปีนขึ้นไปใช่
แล้วเวลาจะหยิบจะทำความสะอาดก็ต้องนั่งร้านอย่างเงี้ยโอ้โห
จ้างนั่งร้านทีหนึ่งก็คือว่าเราจะเปลี่ยนทุกปีนะครับ เราก็สลับเอาของเล่นเปลี่ยนขึ้นไป
ส่วนอันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันเหมือนจะเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันถูกไหมครับ
ถ้าด้านหน้าไม่เหมือนกันจะเป็นสามสี
อ๋อแต่แต่แต่ด้านหลังก็ไม่เหมือนกันนะ
ด้านหลังใช่
ต้องดูดีๆนะ
ถ้าดูดีๆมันจะไม่เหมือนกัน มันจะไล่สีออกมา โทนสีมันจะออกจางลงเรื่อยๆนิดนึง
เออเจ๋งอ่ะ
อันนี้เป็น artist ตัวผิวสีคนแรกๆ ชื่อฮิบูเบลเล่
เขาไฮป์ขนาดเก้าอี้พวกนี้ที่ดูคุณช่วยอธิบายเก้าอี้หน่อยที่ผมอยากรู้มากเลย
เก้าเก้าอี้เนี่ยยี่ห้อโมเดนิก้าเป็นยี่ห้อที่ทำเฟอร์นิเจอร์ที่ collab กับพวกงานของฟูทูล่าแล้วงานของพวกเบฟงานมุราคามิครับ
ครับ ผมขอลองนั่งหน่อย
ได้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 ครับ
เออ
งานที่ผมชอบจริงๆก็คือว่าจะเป็นพวกเวอร์ดี้สตีเวนเฮลิงตันแล้วก็ชอนอะไรพวกนี้ครับฟูทูล่าตัว
อืม อยากจะปรึกษาวิธีทำความสะอาดเหมือนกันนะบ้านนี้ทำความสะอาดยังไงครับ
คือว่าพวกของเล่นอ่ะผมจะให้ใช้ไอ้ตัวเป่าลมแรงๆครับที่คล้ายๆพวกซ่อมมือพวกนั้นอ่ะให้เขามานั่งเป่าเพราะว่าถ้าเช็ดใช้ผ้าเช็ดเป็นรอยแน่นอน
อ่า อ่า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  อ่าเดี๋ยวเป็นรอย แล้วถ้าใช้ไม้ขนไก่
ไม่ขนไก่ก็ได้
ก็ได้
ได้ได้ใช่ครับ
แต่อย่าใช้ผ้าเช็ด
อย่าใช้ผ้าเช็ด
และตัวนี้ครับอธิบายตัวนี้ครับ
ตัวนี้ของเอ่อ Daniel Asham นะครับก็คือว่าเป็น Mickey Mouse collab สูงเมตรยี่สิบไซส์ใหญ่แต่มันมีไซส์ใหญ่มากกว่านี้อีกสูงสองเมตรสูงสองเมตรแต่หาไม่ได้
อืม อืม อันนี้นี่คือที่เขาเรียกว่า sneaker bar
ใช่ sneaker Wow ครับ
ซึ่งมันก็คือเหมือนตู้เซฟนั่นแหละเนาะที่แบบว่า
ใช่
อ่ะมาดูนี่ ต้องใช้นิ้วเขาเท่านั้นนะฮะนี่
อืม
มันจะเป็นรองเท้า
โอ้โห
เนี่ยเพิ่งแกะของคู่ เอแซป Rocky เซ็นให้
อันนี้ครับ
อือหือ
ใช่ เอแซป Rocky เซ็นให้ตอนที่เขามาเมืองไทย
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
ใช่เขามาแล้วเขาเซ็นให้อันนี้ไปประมูลมาอันนี้คือว่าเป็น
โอ้โห
คอลเลกชันรองเท้าอันนี้
เดี๋ยวนะเราใส่ไซส์เดียวกันหรือเปล่ารองเท้าคนละไซส์
ต่างต่างกันครึ่งหนึ่ง
นี่ไง
ต้องต้องตัดเล็บนิ้วโป้งออก
นี่ไง เออ ไม่แต่พอเขาบอกว่าอายุเยอะขึ้นเท้ามันจะเล็กลง
อืม <laughs> ก็คือว่าเราก็จะแบ่งเป็นโซนนี่คือเราเอาแค่พวกแบบของที่ high สุดๆมาวางไว้
มาวางไว้
ใช่แต่คือว่ายังมีพวกตัวธรรมดาอีก
ตัวอื่น
ใช่เยอะมากก็คือว่าจะเป็น special box ทั้งหมดเลยใช่
อ่าก็คือกล่องที่เขาทำมาเอ่อพิเศษสำหรับแต่ละรุ่นก็มีเนี่ยกล่อง
พิเศษ
Ben and Jerry คือทำเหมือนกล่องไอติมนะฮะ
ใช่อันนี้ก็คือของ Travis Scott นี่ผมซื้อมาสองอันเก็บไว้เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็น่าจะนั่น
เอาเอาเก็บไว้ แล้วปล่อยไหมปล่อยไหม
ฮะเก็บไว้ก่อน <laughs> อันนี้ก็เป็น
โหนี่โปสเตอร์
ที่ Virgil เซ็นให้อันนี้คือมันเป็นสติกเกอร์ผม
อันนี้เป็นสติกเกอร์
ใช่แต่คือเนี่ยผมสั่งให้เขาลอกด้านหลังออกเพราะว่าสติกเกอร์เขาพับมามันเลยยับเขาดึงมากสุดเนี่ยมันก็เลยเป็นคล้ายๆฟองอากาศแต่เวอร์จิลเสียไปแล้วไงก็เลยต้องเอามาโชว์เพราะว่าเขาเซ็นให้พันลายเซ็นปีสองพันสิบเจ็ดหายากมาก
อ่า อ่า เออไม่ไม่ไม่แต่ยับยังไงแม่งก็ดูเท่นะ
ใช่แล้วนี่หนังสือเขาเหมือนกันอันนี้ Dior ตัว
มีหมดเลยอ่ะ
high อันนี้รู้สึกป้ายไทย
ใน
อืม
นี่ Dior high
ใหม่เอี่ยมนะฮะ
ไม่เยี่ยมเลยครับ นี่ Dior high
อันนี้คิดว่าจะใส่ไหมครับ
คงไม่ได้ใส่จะใส่ Low แต่กล่อง Low เนี่ยกล่อง Low มัน special มากนี่กล่อง high นะเดี๋ยวให้ดูกล่อง Low
ตอนนี้ราคาไปเท่าไหร่แล้วฮะตัวนี้
ตัว high สามแสนสามแสน
สามแสน
สามแสน
ใช่ตัว high สามแสนตัว Low สองแสนนี่คือคู่ Low
เปิดมาเป็นกล่องสุ่มนี่ไม่ใช่นะ
จดหมายก็เป็นของ Dior มี
ฮะ
เฮ้ย
จดหมายเนี่ย Dior ให้ก็เป็นแบบจดหมายของแบบ
โอ้โห
Dior ที่ส่งมาให้เนี่ยก็คือกล่อง Low
อือหือ
นี่ครับเดี๋ยวเนี่ยว่าจะค่อยเอาขึ้นเดี๋ยวต้องโชว์ทีหลัง
ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่างงๆนิดนึงกับมุราคามิอยากรู้ความเป็นมาว่าลายเลยอะไรพวกนี้มันคือมันยังไง
มุรากามิสีหลักของมันคือ rainbow เขาก็พยายามเปลี่ยนสลับสีไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้มันเหมือนกับว่าสดชื่นแต่อันเนี้ยก็คือว่าเป็นของ
อืม เออ
Ready Made ทำกับ Ready Made collab กับ Ready Made อันนั้นก็
collab กันอันนี้
collab กับ Porter สามัญใช่
อ่า
แล้วก็เก็บไอ้นี่ก็เป็น collab สีทองกับสีดำก็เป็นงาน collab ของมันธีมของมันคือทำให้ชีวิตสดใสเขาเลยพยายามใส่สี แล้วก็มุรากามิจริงๆอ่ะเขาชอบทำการ์ตูน แล้วก็เขาเพิ่งล่าสุดเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วเขาประกาศว่าการ์ตูนของเขาต้องปิดตัวลงเพราะแบบทำแล้วแบบมันเหมือนกับคนดูน้อย แต่ความจริงหลักๆจริงๆเขาชอบมาก ถ้าจะมาดู character ของเขาเนี่ยต้องมาดูมุมนี้ มุมนี้ก็คือว่าด้านล่างก็คือว่าเป็น
นี่ไง rainbow
ใช่ rainbow แล้วก็นี่ก็คือ character ของ
แต่ป๊อกเขามี rainbow ยักษ์
มุรากามิ
นี่ก็คือ sneaker bar เรียกว่าเหมือนห้องทำงานของตัวเองเลยนะ
ใช่เป็นห้องทำงานห้องส่วนตัวหลักๆ งานของคนที่เราชอบก็จะเป็นพวก
ครับ
Virgil ทั้งหมดเนี่ย
ครับตอนนั้นเราเคยคุย อี พี แล้วเราเคยคุยเรื่องการห่อรองเท้าเพื่อมัน protection นู่นนี่นั่นอยู่แล้วเขาก็จะห่ออย่างเงี้ยหมดเลย
อืม ซีลไว้ถูกต้อง
เพื่ออะไรครับ
เพื่อรักษาคุณภาพไม่ให้มันโดนอากาศและพื้นมันจะได้ไม่พังง่าย
ตอนนี้ผมเห็นมันมีทั้งห่อและไม่ห่อมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
เพราะว่าถ้าสังเกตอะข้างๆ มันคือมีลายสกรีน คือเป็นการสกรีนคล้ายๆแบบสกรีนที่สามารถลอกได้ ซึ่ง
ถ้าห่อไปถ้าดึงออกมาจะลอกได้
ลอกถูกต้องเห็นป่ะตัว U บางตัวก็ลอกแหละ
อ่า
ใช่คือดังนั้นมันไม่ได้ทำให้แบบเนียน นั่นคือคอนเซปต์ของ Virgil เขาไม่ต้องการให้แบบมัน perfect
ไม่อยากให้ perfect
เออใช่ถูกต้อง
อันนี้นี่คือเขาวาดบนนี้หมดเลยเหรอครับเป็นเป็นละอันนี้คือ
ใช่ อันนี้เป็นของ artist ที่ออสเตรเลีย collab กับ Vlone อันนี้คือไม่ official ครับ เหมือนกับลูกชายของเออเอซบาลีเนี่ยทำให้พ่อ แล้วคุณพ่อเขาก็ผลิตเอาไปให้แก๊งของเขาใส่ อันนี้ก็คือว่าจะเป็นพวก friend and family เท่านั้น ส่วนในพวกนี้ก็คือไม่ได้ขายไม่ได้ขายจริงที่
อันนี้ก็ที่อธิบายไป
ที่เคยพูดไว้
อีพี
อ่
ใช่
ที่แล้ว
า
ใช่ความจริงเนี่ยรองเท้าคู่นี้จะมีขายทั้งหมด หก สี วางขายได้แค่ สอง สีเท่านั้นสีนี้กับสีที่ลอนดอน แล้วที่เหลือเนี่ยไม่ได้ขายเพราะว่าทางเจ้าของแบรนด์เขาไปมีเรื่อง นี่ก็มีลายเซ็นเนี่ย Virgil เซ็นให้อันนี้เป็นคู่ของประเทศไทยนี่แหละ แต่ไปส่งไปที่อเมริกาให้เขาเซ็นส่วนพวก Adidas ก็จะไว้ด้านล่าง นี่ผมก็ชอบเป็นแบบ
อืม
Pharrell
ปาเรลหมดเลยของเขา
ใช่นี่ก็คือเนิร์ดมีเนิร์ดพวกนี้เนิร์ดจนมาถึงเนี้ย
ยาวไปเลย
Pharrell
อันนี้อันนี้อันนี้กล่องอะไรครับ
อันนี้กล่องรองเท้าหมดเลยครับ อันนี้กล่องรองเท้าพิเศษของไนกี้อย่างนี้อันนี้คือ release ตอนช่วงโอลิมปิกที่ญี่ปุ่น คล้ายๆแบบว่าแบบ
เป็นบอร์ดน้ำพุ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ครับใช่เคยแก้วรู้อ่ะ
อ้าว
แก้วชอบไปแช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่เขาก็จะให้เป็ดมาด้วย
อ๋อ
เออ
ปกติก็จะมีแค่รองเท้านะแต่นี่มันเป็นกล่องพิเศษเขาเลยให้แบบเนี่ยผ้าเวลาไปออนเซ็นก็จะมีผ้าให้
ครับ
อ๋อ
อ่
อ๋อ
เอาไว้ปิดจูจูแล้วฮะ
าใช่ ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยให้เล่นกับน้องเป็ด
อืม
อ๋อ
คู่นี้ก็คือว่าแบบรองเท้าทุกคู่ก็จะมีประวัติของมันอย่างนี้ก็ทำกับอีลอนมัส
ใช้วัสดุที่แปลกด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ที่เอาตัวของ Falcon มาหลอมใหม่แล้วก็มามาใช้บนรองเท้า
อืม
แต่ไอ้คู่นี้ก็ผลิตที่ญี่ปุ่นมันจะเป็น texture พิเศษคู่นี้รู้สึก run number มีแค่ห้าสิบคู่เท่านั้น
ห้าสิบคู่ทั่วโลก
ห้าสิบคู่ทั่วโลก
เท่านั้น
อย่างถ้าเป็นคู่อย่างเงี้ยก็ anti social ยี่สิบสี่คู่ทั่วโลกแล้วก็เก็บแบบ limited จริงๆที่แบบ
เออ hype อะผมมีรองเท้าอันหนึ่งที่ผมได้ทำมาตัว Friends and Family มีแค่สี่สิบคู่เอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาครับ
อันนี้คือคงไม่ต้องถามว่าอันไหนโหดสุดเพราะว่าโหดทั้งห้อง
โหดทั้งห้อง
ใช่
ผมว่าถ้าเกิดคนที่มาที่นี่เนี่ยก็ straight ขึ้นมาชั้นนี้ได้เลยนะครับ
ใช่
ใครครับใครจะมาที่นี่
ถ้าพูดถึงของสะสมทั้งหมดที่อยู่ในนี้คิดว่าอะไรที่เรียกว่าชอบที่สุดรักที่สุดห่วงที่สุด
โหที่สุดก็คือห้องนี้เนี่ยห้องห้องห้องรองเท้า
ห้องนี้
แล้วก็พวกสเก็ตบอร์ดเนี่ยชอบมากตอนเช้ามานั่งอะไรเงี้ยแล้วมองขึ้นไปรู้สึกมันทำให้แบบสดชื่น
กระชุ่มกระชวยอะ
ใช่ใช่ใช่กระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย
ของมุราคามิเนี่ยนะผมมีสามอันซื้อมาจากป๊อปเหมือนกันผมมีสามอันเขามีสามสิบสามอันเขามีสามสิบสามอัน
นี่คือยังมีเหลืออีกนะ
ยังมีเหลืออีกนะครับ
ยังมีเหลือ
เผื่อใครสนใจนะติดต่อพี่ป๊อปได้อันนี้ safe ไหมครับ
safe safe ครับเป็นกระจกสองชั้นประกบกัน
แล้วยืนสองคนได้ไหมครับ
ยืนยืนได้ยืนได้ยืนได้
โอ้โห ผมเคยเห็นแบบนี้ในสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ก็เราจะทำให้เหมือนกับแผงโชว์เนี่ยมันเป็นแผงแผงเดียว
ให้มองขึ้นมาเห็นหมดเลย
ใช่ใช่เราก็เลยทำ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าให้คนยืนข้างบนแล้วมองอ๋อโอเค
คล้ายๆเชื่อมกัน ไม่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  ไม่แต่ทำให้คนข้างล่างยืนมองขึ้นมาคน
อ๋อ
อ๋อใช่
โหวันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะสำหรับการมาทัวร์ที่นี่นะครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นเป็นห้องเซฟรองเท้านะ
ใช่
ไม่เคยเห็นเลยนะฮะทุกอย่างออกมาสวยมากบ้านสวยมากแต่ไงก็ตามต้องขอบคุณป๊อปมากๆที่ให้
โอเค
ครับ
พวกเรามาบุกมาเยือนถึงที่นี่และได้ทำคลิปพิเศษออกมาครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อที่จะมีคลิปอะไรออกมาดีๆอีกนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ